โอเค
ครับเหรียญทองแดงหลวงปู่ศุข 2466ที่ทางวัดจัดสร้างนะครับ ใช้จัดสร้าง ตามกรรมวิธีโบราณนะครับ ทุกเหรียญจะเชื่อมด้วย ห่วงเงินแท้ นะครับ เวลาช่างเขาเชื่อมเนี่ยกระแสเงินหรือไฟเนี่ย สะเก็ดเงินมันก็จะไปโดนผิวพระคือโดนเหรียญทองแดงก็ทำออกไซด์มันจะเกิดบางองค์ก็จะเกิดเป็นคล้ายๆเป็นเนี่ยรอย เขียวเขียวแบบอมเขียวอมม่วงอะไรเงี้ยครับที่พื้นถ้าเราส่องไฟจะเห็นความสวยงามแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ ไปล้างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นทองแดงเพราะที่วัดเขา เอาแบบพิธีโบราณจริงๆเลยไม่ได้แต่งผิวไม่ได้ล้างผิว เมื่อทองแดงเลยทำออกไซด์กับเงินนะครับมันก็เกิดคล้ายๆเป็นลุ้งเป็นอะไรเงี้ยครับ บางทีบางเหรียญก็ดำอะไรก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของเหรียญโบราณ ถ้าเราแขวนหรืออะไรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทองแดงเถื่อนปกติทั่วไป